อ่าสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ ตอนเช้าเช้าอากาศดีๆ อากาศเย็นๆ เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง นะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า ใครที่อยากจะมีซิกแพคนะครับซิกแพคนี่ครับ ใกล้ๆนิดหนึ่งที่เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นลูกเป็นลูก ถ้าอยู่ในวัยที่กำลังเจริญเติบโตคืออายุ ยี่สิบ กว่าๆขึ้นไปถึง สามสิบ กว่าๆแต่ก็ไม่เกี่ยวกับอายุครับ ถ้าเกิดว่าท่านเล่นเป็นประจำท่านฝึกเป็นประจำเล่นลูกกลิ้งนั่นเองครับผม เนี่ยครับเล่นลูกกลิ้งนะครับ นะครับฝึกเป็นประจำวัยกำลังเจริญเติบโตมันจะได้เปรียบนิดหนึ่งจะขึ้นได้เร็วมากครับผมอ่านะครับแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม ผมเชื่อว่าท่านต้องทำได้ครับทำเท่าที่เราทำได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราดันออกไปดันกั้นเกร็งเนี่ยเราจะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องอย่างนี้ครับเวลาเราดันเราเกร็ง ดันออกไปดึงกลับมาดันออกไปดึงกลับมาดันออกไปดึงกลับมา มันก็จะบีบรัดตัว มันจะเป็นลูกเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นลำเป็นลำได้ดีและก็เกิดเร็วนะครับสวยครับผมลองทำลองเล่นกันดูครับ นะครับ เราทำเราเล่นใหม่ๆนะครับ มันจะเกิดอาการปวดอาการปวดนั้นจะเป็นการบ่งบอกว่า ร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี กล้ามเนื้อของเรากำลังจะบีบรัดตัวเข้านะครับ เป็นเรื่องที่ดีอ่ะมาเล่าสู่กันฟัง ลองเล่นลองทำกันดูครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ